วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มาวัดป่าชัยรังสีนี่เป็นวันแรกและครั้งแรกนะโยม โดยอาศัย พลตรีณรงค์เป็นผู้ นิมนต์มาให้ กับพระจันทร์ องค์หนึ่งไปติดต่อกันมา ท่านต้องการให้มาที่นี่ก็อาตมาก็ดีใจด้วยที่ได้มาพบกับญาติโยมด้วย การมาวันนี้มาถึงแล้วก็เอาธรรมะมาฝากโยมธรรมดาโยมก็มีธรรมะอยู่แล้ว แต่ขอบอกทางให้ใกล้เข้าไป คือให้โยมอยู่กับพระ นอนกับพระทานอาหารกับพระพูดกับพระลุกกับพระตื่นขึ้นมากับพระแล้วหลับไปกับพระอีก ถ้าเราได้อยู่กับพระแล้วสบาย จิตใจก็ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าอยู่กับมารแล้วเดือดร้อน แต่ขอให้มีสติปัญญารู้จักพระเสียก่อน ขอแนะนำโยมให้เดินไปหาพระก่อน พระที่พระองค์ตรัสรู้ครั้งแรก มีมารขวางไว้ก่อนไม่ให้เข้าถึง พวกมารโยม มีพลังมากในทางรอบนอก กว่าจะเข้าถึงพระที่แท้จริง ตอนแรกพระองค์ค้นฟ้าอยู่ข้างนอกก็เจอแต่พวกมารอุปสรรคไม่มีอะไร แต่เมื่อคืนตรัสรู้นั้นเข้าไปหาพระได้ทันที คือยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์เห็นพระไตรลักษณ์โยม ถ้าทำทำกรรมฐาน เขาถามว่ามาทำกรรมฐานให้เห็นอะไร โยมนึกทันทีและตอบได้ว่าเห็นพระ ไม่จะเห็นนรกสวรรค์หรือเห็นอะไรเห็นพระ เห็นพระไตรลักษณ์ พอพระองค์ยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์นะโยมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามารทั้งหลายยอมแพ้ทันทีเลย ถอยหมดทีนี้ด่านด่านแรกก็คือพ่อมาร มี มีหัวหน้าใหญ่มีมือพันห้ามือมีตาร้อยแปดตา หัวหน้ามารนี่มีอานุภาพมากโยม มือห้าพันห้ามือนี่จับไว้หมด ถือว่าของของเขาทั้งหมดเลยในโลกนี้ จะเป็นบ้านเรือนของใช้อะไรก็จับไว้หมดเลย ไปไหนไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้เขาจับไม่ให้ปล่อยไม่ให้วางเพราะมือเขามากโยม เฉพาะโยมที่มาในวัดป่าชัยรังสีวันนี้นั้น มารมือขาดมาหลายมือแล้ว จับมาอยู่ ลูกหลานก็ขาดบ้านก็ขาดของก็ขาด สามีภรรยาขาด มือมันขาดมาหลายมือ แต่ที่ต้องการจะมาในวัดป่าชัยรังสีวันนี้มาไม่ได้ก็มีมารจับเอาไว้ มือเขามาก และตาเขาก็ตั้งร้อยแปดตาเห็นหมดเลยอยู่ที่ไหนที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนเห็นข้ามจังหวัดได้ข้ามประเทศได้ ในห้องในอะไรก็เห็นหมดเลยโยมตาเขาเขาเก่งมากทีเดียว ผ้าเสื้อในทะลุหมดถ้าเขามองเขาแล้ว ตาเขาเก่ง แต่ว่าโยมที่มาในวัดป่าวันนี้ กลายเป็นวัดเมืองขึ้นมาแล้วเพราะว่าโบสถ์นี้จะเสร็จขึ้นมาเรื่อยแล้ว ต่อไปวัดป่าชัยรังสีก็ยังเหลือเป็นชัยรังสีแล้วละโยม ถ้าโยมมาช่วย ชัยชนะรังสีและแสงสว่างที่เกิดจาก จิตที่มีธรรมะ ร่าเริงขึ้นมา ทีนี้ มารกิเลสพันห้าตัวเขาหมายถึงมือมาร ทีนี้ตาร้อยแปดตาว่าตัณหาร้อยแปด ตัณหาร้อยแปดโยมมันมีความอยากถึงร้อยแปดประการนี้ทำให้โยมทำดียาก แต่พระองค์ชนะได้ต่อสู้ได้โยมก็ต่อสู้ได้เหมือนกัน ความอยากร้อยแปดประการ เมื่อเราได้ต่อสู้ชนะแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นภายในใจ คือไม่มืดสบายเป็นสุข เมื่อพระองค์ชนะมารหมู่มากแล้วทั้งพ่อมารคือพระเจ้าสุโธทนะแก่แล้ว และลูกมารเสนามารมีพร้อมทุกอย่าง พระองค์ก็ได้ต่อสู้บารมีสามสิบนั่นเองโยมชนะได้หมด พอได้หมดแล้ว ด่านสุดท้ายในโยมคือตัณหาราคะราตรี ซึ่งเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด กามตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ภวตัณหาเป็นเหตุทุกข์เกิดวิภวตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดตัณหาสามนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเหมือนมหาสมุทรใหญ่เรียกสมุทัยคือเหมือนมหาสมุทรใหญ่ทำให้ทุกข์เกิด พระพุทธองค์เข้าไปดับได้โยมรู้จักรู้ว่านี่กองไฟสามกองเคยเผามานานแล้วด้วยอุทานขึ้นว่า เมื่อเรายังไม่ได้พบญาณ ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารเป็นอเนกชาติ คือว่าคำว่าญาณในที่นี้โยมไม่ใช่สัญชาตญาณนะโยม สัญชาตญาณนี่มีในสัตว์ในมนุษย์ทุกคนรู้รู้จักกลัวตายหิวอยากได้มีความโกรธความเกลียดความชังอารมณ์โหดร้ายอะไรต่างๆหรืออารมณ์เย็นก็เกิดจากสัญชาตญาณ แต่ญาณที่พระองค์ว่าเรายังไม่ได้พบนั่นคืออาสวัคยญาณ คือญาณที่ทำอาสาวะให้สิ้น เมื่อญาณธรรมอาสาวะให้สิ้นเกิดขึ้นพระองค์อุทานว่าเราได้พบญาณแล้วปริญญาญาณปริญญาตัน ญาณที่เกิดรู้ ญาณอย่างรู้ญาณที่เห็นหมด จักขุกรณีคือญาณทางตาที่เห็นความเกิดความดับเห็นความไม่เที่ยงเห็นความหมดทุกข์เห็นไปถึงความว่างคือกระแสพระนิพพาน ญาณกรณีคือญาณรู้พิเศษ ไม่ใช่เหมือนปุถุชนรู้รู้เป็นพิเศษ อุปาสมายาสัมโพธยานิพพานายะเมื่ออุบัติเกิดขึ้นแล้วในญาณของพระองค์ได้สัมมาสัมพุทธญาณคือรู้แจ้งแทงตลอด เมื่อเรายังไม่ได้พบญาณยังต้องเที่ยวในวัฏฏะสงสารเอกชาติวัฏฏะสงสารคือกามคุณห้านิยมเป็นกระแสโลก พาให้เชี่ยวไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส และเกิดไฟเผาขึ้นมาทันที เมื่อพระองค์เข้าไปดับไฟดับหมดไม่เหลือแล้วเรียกว่าถึงความเป็นตรัสรู้คือพุทธะ ที่เห็นเห็นความไม่เที่ยงของกิเลสรูปรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดที่เกิดแล้วก็ดับ เห็นพระนโยมเห็นอย่างนี้สบายใจ ต่อไปโยมพยายามเห็นในทุกอย่างไม่ว่าเห็นอะไรต้องเห็นความไม่เที่ยงก่อน จิตก็ไม่เที่ยงความรักก็ไม่เที่ยงความโกรธความแค้นก็ไม่เที่ยง ความน้อยใจเสียใจก็ไม่เที่ยง ความยึดถือก็ไม่เที่ยงถ้าเห็นอย่างนี้เห็นพระ ทีนี้เราเห็นพระเราอยู่กับพระนี่สบายนะโยม ตอนนี้อาตมากำลังยิ้มได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่ เพราะพบพระทุกขณะ สบายใจโยม พอเราเห็นความไม่เที่ยงเราทำทำจิตให้ว่างจากสิ่งไม่เที่ยงอีกทีหนึ่ง แล้วไปยืนมองความไม่เที่ยง กระแสน้ำที่เชี่ยวไหลนะโยมสังสารวัฏนี่คือกามคุณห้าคือรูปเราเห็นรูปแต่ไม่ไปกับรูป สบาย เมื่อเราอยู่บนฝั่งน้ำมองน้ำไหลไปในน้ำแต่ไม่กระโดดลงไปในน้ำ ผู้ที่กระโดดลงไปนั้นต้องไปว่ายอยู่ในน้ำ และอันตรายเหนื่อยมาก เรามองเห็นน้ำไหลไปไหลไปไม่กระโดดลงไป พอเสียงมากระทบเรื่องของเสียงเรากำหนดความเกิดดับของเสียงโดยไม่ยึดถือพอไม่ยึดถือแล้วโยมจิตมันใสว่างบริสุทธิ์เสียงไม่ใช่ของง่ายนะโยมนะเป็นหอกดาบทิ่มแทง ที่ได้เรียกว่านิพพานแปลว่านิพแปลว่าดับ พานแปลว่านะเครื่องเสียบแทง เครื่องเสียบแทงมันแทงเราทั้งกลางวันกลางคืนอดีตที่ล่วงมาแล้วมันนึกให้แทงได้อีก ถูกว่าตะคำหนึ่งเนี่ยเป็นหอกดาบเข้าไปหูแล้วทางหูแล้วพอใครมาแสดงมารยาไม่ดี หรือมารยาทไม่ถูกใจเดี๋ยวมันแทงทางตาแล้ว มันเข้าไปถึงจิตเรา พอถึงจิตลุกเป็นไฟ คือโทสักขิ ถ้าน่ารักเป็นราคะคิลุกทันทีลุกแล้วเผาทันที ลุกเผาเผาและตายตายและเกิดเกิดและตายตายแล้วเกิดได้อีกเผาอีก และตายอีกเกิดอีกเผาอีก ราคะนิยมเป็นไฟน้ำร้อน โทสะเป็นหอกดาบเหลาแหลน โมหะเป็นกรงจักรที่หมุนหันอยู่ตลอดเวลา สัตว์โลกโผล่ขึ้นมาถูกไฟ กระทะน้ำร้อน กระทะทองแดง โผล่ขึ้นมาก็โดนหอกดาบ พอจะหนีไปไหนไม่ได้จักรมันหมุนอยู่มันหันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมันพัดเอาบนหัวอีก ลงไปข้างใต้ก็ถูกน้ำร้อนโผล่ขึ้นมาถูกกรงจักรวิ่งไปข้างไปโดนหอกดาบ ทิ่มแทงตลอดเวลา พูดถึงกระแสพระนิพพานคือดับจากเครื่องเสียบแทง นิพแปลว่าดับวานาเครื่องเสียบแทง นิพพานคือดับเครื่องเสียบแทงได้ ยอมดับเวลาไหนก็ได้นั่งดับกันที่นี่แหละนั่งดับกันอยู่ใต้ปรามนี่แหละ ถ้าเราเห็นรูปเราดับได้ว่าเรื่องของรูปจิตไม่เป็นทุกข์กับรูปหรือเสียงมากระทบไม่เป็นทุกข์กับเสียงทำจิตว่างจากเสียงที่มากระทบอันนี้ละโยมเครื่องเสียบแทงแทงเราไม่ได้ พอแทงเราไม่ได้เราเป็นสุขแล้ว ไฟราคะคิไม่สามารถเผาเราได้ ไฟโทสักคิเผาไม่ได้หมดเผาไม่ได้แล้วการเห็นเห็นรูปธรรมนามธรรมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เกิดดับเป็นธรรมดาปล่อยวางเราเห็นพระ เห็นพระนี่เป็นสุขใจ และต่อไปข้าหน้าโยม อาธรรมที่ทำเราเดือดร้อนอาตมาขอบอกตัวให้โยม